เพราะครั้งหนึ่งเคยเกิดเรื่องขึ้นกับฝ่าบาท และหลังจากนั้นท่านก็ไม่เคยเชื่อใจใครอีกเลย แม่นม ผมเก็บดอกไม้มาให้ เก่งมากจ้าอาเบล อาเบลคนเก่งอย่าส่งเสียงเข้าใจไหมจ้า เร็วเข้านักฆ่าอยู่ทางนี้ ท่านแม่ แม่นมของฝ่าบาทนั้นเป็นสายลับของข้าศึก และเป็นคนที่ทำให้ฝ่าบาทต้องเสียมารดาไปตลอดกาล ฝ่าบาทมีอดีตแบบนี้ มันก็เป็นเพียงอดีต ตอนนี้อาณาจักรแฮร์ริสมีทั้งความมั่งคั่งและความแข็งแกร่งจนทำให้อาณาจักรอื่นๆให้ความเคารพ แต่มันก็เป็นแค่เปลือกนอกจริงๆ และพวกนั้นเป็นพวกที่อิจฉาริษยา มีสายตาที่คอยสอดส่องอยู่ทุกมุมของราชวัง เรื่องการลอบสังหารก็เกิดขึ้นบ้างเป็นบางครั้งบางคราว แต่หากฝ่าบาทเมตตาต่อใครก็แสดงว่าท่านใจอ่อนให้กับคนผู้นั้นไม่ใช่หรอครับ ฉันไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลย รายงานครับสรุปว่าคุณผู้หญิงอลิสไม่เคยทรยศฝ่าบาทเลยแม้แต่น้อย ฝ่าบาทเป็นเพียงคนเดียวในพระราชวังที่เธอสามารถไว้วางใจและพึ่งพาได้ สามวันต่อมา อรุณสวัสดิ์ค่ะ มาควิส ฟันเดอร์ลัน เอ่อ ที่คุณให้ฉันเข้ามาในสวนเพราะวันนี้จะฝึกวาดภาพเหรอคะ เปล่าครับ พอดีผมเห็นดอกทิวลิปแถวนี้กำลังบาน สะพรั่งสวยดีก็เลยอยากจะเก็บช่วงเวลาที่งดงามแบบนี้เอาไว้ นี่คือพันธุ์พระจันทร์สีทองที่หาได้ยากจริงๆใช่ไหมคะ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ต้องขอบคุณมากสำหรับน้ำหอมที่คุณมอบให้ครั้งก่อน กลิ่นหอมไม่ต่างจากดอกไม้วันนี้เลยล่ะครับ น้ำหอมเลย น้ำหอมอะไรแล้วฟานเดอร์ลันนายกำลังทำอะไรอยู่ ฝ่าบาท ผมกำลังสอนบทเรียนในวันนี้ให้กับคุณผู้หญิงครับ เราแค่พูดถึงกลิ่นหอมของดอกไม้พวกนี้เท่านั้น ช่วงนี้มีอะไรบางอย่างที่ทำให้ฉันจามอยู่บ่อยๆ สงสัยว่าคงจะเป็นเกสรของดอกไม้พวกนี้ มาขุดเอาทิวลิปพวกนี้ออกไปให้หมดและเอามันฝรั่งมาปลูกแทน ครับฝ่าบาท เขาไม่เพียงแค่ใช้ความรุนแรงกับคนเท่านั้น แต่ยังใช้ความรุนแรงกับดอกไม้ด้วย ฝ่าบาทครับ ดอกทิวลิปพวกนี้เป็นปันประจันสีทองที่หาได้ยากมาก ถ้าหากต้องขุดมันทิ้งไปแล้วก็ มันน่าเสียดายมากเลยนะครับ ฟานเดอร์ลัน นายไม่ต้องสงสารดอกไม้พวกนี้หรอก ไว้รอให้มันฝรั่งโตแล้วฉันจะให้พวกครัวทำมันฝรั่งที่แสนอร่อยให้นายชิมเอง เออก็ครับฝ่าบาท ความคิดของฝ่าบาทเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้เลยจริงๆ เอาละถึงเวลาที่ฉันจะสะสางบัญชีเมื่อคราวก่อนกับเธอละ อะอะ กล้าได้ไง ถึงได้มอบน้ำหอมให้กับฟาเดอร์ลันเป็นการส่วนตัว หาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลมาซะ มิฉะนั้น ฝ่าบาทถ้าเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ เดิมทีน้ำหอมนั่นนะทำขึ้นมาเพื่อฝ่าบาท ทำขึ้นมาเพื่อฉันเหรอ ฝ่าบาทได้โปรดตามฉันมาทางนี้ค่ะ นี่คือน้ำหอมที่ฉันทำขึ้นมาเพื่อมอบให้กับฝ่าบาทค่ะ ฉันซาบซึ้งในความเมตตาที่ฝ่าบาทช่วยชีวิตฉันออกมาจากที่นั่น ดังนั้นฉันเลยตั้งใจทำมันขึ้นมาเพื่อมอบให้ท่านนะคะ แล้วทำไม ไม่ใช่ตั้งแต่แรกเลย หลังจากที่ฉันทำขึ้นมาแล้ว ฉันได้ยินว่าท่านมีช่างทำน้ำหอมประจำตัว และฝ่าบาทจะใช้แค่น้ำหอมของเธอเท่านั้น จริงเหรอ ฝ่าบาทเป็นผู้ที่พาฉันเข้ามาในพระราชวังแห่งนี้ ฉันจะกล้าหลอกฝ่าบาทได้ยังไงกันล่ะคะ ในเมื่อเธอรู้จักคิดที่จะตอบแทนบุญคุณถ้างั้น ก็ส่งน้ำหอมที่มีมาให้หมด แล้วไปที่ห้องนอนกัน ขอบคุณค่ะฝ่าบาท ตั้งแต่ที่รู้ว่าคนที่กำลังสอดแนมฉันอยู่คือท่านหญิงเบลล่า ฉันก็เตรียมการล่วงหน้าทันที ศัตรูคนแรกของฉันได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว วันต่อมา ฝ่าบาทมีราชโองการ ห้ามให้ฉันทำน้ำหอมให้ท่านอีก ต้องเป็นนางเอริสแน่ๆที่คิดจะเข้ามาแทนที่ของฉัน ท่านหญิง เราควรจะทำยังไงกันต่อดีล่ะคะ ไปเอาของที่อยู่ในกล่องเหล็กมา ได้ค่ะ ไอริส ถึงเวลาที่พวกเราต้องพบกันอย่างเป็นทางการแล้วสินะ น้องไอริส ที่จริงฉันอยากจะมาเยี่ยมเธอตั้งนานแล้ว ฉันได้ยินมาจากฝ่าบาทว่าเธอก็สามารถทำน้ำหอมได้เหมือนกัน นี่คือหวีไม้หมอนเป็นของขวัญให้เธอสำหรับการพบกันครั้งแรก ไม้หมอนเป็นไม้ที่ขึ้นชื่อว่ามีกลิ่นหอมที่สุด หวีที่ทำมาจากไม้ราคาแพงแบบนี้ ฉันรับไว้ไม่ไหวแล้วค่ะ ในพระราชวังมีแค่เราที่รู้ถึงคุณค่าของกลิ่นหอมของพวกนี้ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเหมาะกับเธอแล้วล่ะ ถ้างั้นฉันขอเต็มใจรับไว้แล้วกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะท่านหญิงเบลล่า เพราะน้องสาวแท้ๆของฉันอยู่ต่างแดน คงจะดีถ้าเราสองคนได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องน้ำหอมกันมากกว่านี้ ได้ค่ะท่านพี่เบลล่า ดีมาก แต่ตามธรรมเนียมของอาณาจักรแอริสนั้น ถ้าว่าเธอได้รับหวีเป็นของขวัญ เธอก็ต้องให้ผู้ที่มอบของขวัญเป็นคนหวีผมให้ เพราะมันจะช่วยความสัมพันธ์ของเราแน่นแฟ้นขึ้น แต่ฉันไม่รู้ว่าน้องสาวจะยอมหรือเปล่า แน่นอนค่ะ ฉันมีความสุขมาก น้องสาว เธอมีเครื่องประดับผมที่เป็นอัญมณีสีเขียวบ้างหรือเปล่า ฉันขอหามันสักครู่นะคะ ไอริส ฉันไม่มีมันยอมให้เธอมาแทนที่ฉันได้หรอก ไอริส ฝ่าบาทคืนนี้ท่านหญิงเหนื่อยมากได้หลับไปแล้วล่ะค่ะ เธอออกไปก่อน ไอริส เธอกล้าดียังไง เยอะเลือดศพเยอะจัง แม้ว่าจะต้องตายฉันก็จะไม่ยอมแพ้แก ดูเหมือนว่าจะเป็นฝันที่น่ากลัว เป็นไปได้ไหมว่าเธอจะฝันถึงฉัน ไม่ไม่ไม่นะ ถ้าในฝันมันทำให้เธอกลัวขนาดนั้น ถ้างั้นทางที่ดีฉันควรจะต้องทำให้เธอตื่น เอ่อเอ่อเอ่อ ร้อนจัง ตอนที่สัตว์เลี้ยงตัวน้อยนี่กึ่งหลับกึ่งตื่น ก็ดูมีเสน่ห์ดีเหมือนกันนะ มือคุณเย็นสบายจัง ถ้างั้นเธอเข้ามาใกล้ๆสิ แบบนี้เหรอคะ ไม่ ยังไม่พอ อืม แบบนี้สบายกว่าเยอะเลยค่ะ ไอริสเธอร้องขอเองนะ ลูกแกะน้อยในกำมือของฉันชอบทำให้ฉันประหลาดใจอยู่เรื่อย เอะอะ ชอบหรือเปล่า รู้สึกดีจัง ฉันชอบแบบนี้ ต้องการมากกว่านี้หรือเปล่า เออเออนั่นใครกัน เด็กดี เออ เอริก ว่าไงนะ เอริก เอริกอย่าทิ้งฉันไปนะ เอริกเธอเรียกชายอื่นที่อยู่ในฝันของเธอจริงๆ แหกตาเธอด้วยดิว่าฉันเป็นใคร ฟฟาบาทนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันคะ เอริกมันคือใคร